จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast ในวันนี้เป็น episode ที่ 179 นะคะ Millennial Manager ผู้บริหาร Gen ใหม่ องค์กรต้องใส่ใจอะไรบ้างนะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยด้วยค่ะ ที่ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community แห่งนี้นะคะ เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ พูดถึง Millennials นะคำนี้จริงๆ ถ้าสมมติว่า คุณเป็นคนชอบอ่านพวกเทรนด์ต่างๆนะคะ หรือว่าการบริหารองค์กรเนาะ ก็จะได้ยินคำนี้มาสักพักใหญ่ๆนะ แต่ว่าคำนี้เมื่อหลายๆปีที่แล้วเลยนะคะ จะเป็นการพูดในแง่ที่ว่า เฮ้ย ชาว Gen Millennial ชาว Gen ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในองค์กรเนี่ย มีอะไรที่เราจะต้องรับมือกับชาว Millennial มากบ้างนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ชาว Millennial มานานแล้วนะ มาตั้งหลายปีแล้วนะ จนตอนนี้ได้เป็นผู้บริหารกันแล้วนะคะ ผู้บริหาร Gen ใหม่นะ เราจะต้องเข้าใจชาว Gen Millennial ที่ขึ้นมาเป็นผู้บริหารอย่างไรกันดี ต้องบอกว่า tier ของการเป็นผู้บริหารในระดับ Manager เนี่ยสำคัญนะ เขามีบทบาทในการ manage นะ จากตอนที่เขาเป็น doer เป็นคนที่ลงมือ เป็นคนที่เป็น execution นะคะ ตอนนี้เขา shift ตัวเองขึ้นมาเป็น manager เนี่ย มันมีวิธีการอย่างไรนะ ที่จะดึงจุดแข็งของ generation เขาขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้บริหารอย่างเป็นธรรมชาติในตัวเขา ดึงจุดดีจุดแข็งของเขาขึ้นมานะ แล้วก็จะทำให้องค์กรเนี่ยขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งชาว Gen Millennial นะคะ จะถือว่าเป็น Touch Point ขององค์กรนะ ที่จะต้อนรับน้องๆชาว Generation Z นะคะ Generation Z เนี่ยแหละ จริงๆก็อยากจะอ่าน Z นะคะ แต่กลัวว่าเดี๋ยวจะสับสนว่าเป็นตัว C cat หรือเปล่า ขออนุญาตเรียกว่า Generation Z แล้วกันนะคะ ซึ่งเพิ่งจะจบการศึกษาเข้ามาทำงานในช่วงนี้ด้วยนะคะ ทวนกันสักนิดสิ ชาว Millennials คือใครนะ ชาว Millennials ก็คือผู้ที่เกิดนะคะ ตั้งแต่ปี 1980 บางที่บอกว่าเกิดสัก 1978 อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ไล่ๆกันนะ จนถึงปีประมาณปี 2003 นะคะ ช่วงนั้น ช่วงที่เขาเกิดนะ ก็จะเป็นช่วงเหตุการณ์สำคัญนะ ก็อย่างเช่นเหตุการณ์ 9/11 อย่างเงี้ย ทันในช่วงนั้น อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทราบไหมคะ ตอนนี้ประชากรชาว Gen Millennial เนี่ย เยอะเหมือนกันเนาะประมาณ 22% ในประเทศไทยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ตอนนี้Gen X นะเป็น Gen ที่มีสัดส่วนประชากรในไทยเยอะที่สุดก็คือประมาณ 23% รองมาก็คือชาว Gen Millennial หรือ Gen Y เนี่ยแหละค่ะ 22% เลยเนาะ ตอนนี้ถ้าพาให้นึกภาพชัดๆขึ้นมาอีกนะชาว Gen Millennial ถ้ามีชื่อเสียงนี่ก็จะประมาณแบบยาย่าอย่างเงี้ยเนี่ย ดาราชาว Gen Millennial จะยาย่า หรืออย่างถ้าเป็นแวดวงการเมืองก็อย่างคุณไอติมอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่โจ้ยกตัวอย่างตั้งแต่เมื่อคราวที่แล้วนะคะเพราะว่าหลายๆสื่อก็ยกตัวอย่างสองท่านนี้ที่แบบเป็นภาพใหญ่เลยนะ แต่ถ้าเป็นภาพใกล้ๆตัวอย่างที่เราเสพสื่อกันอยู่บ่อยๆก็อย่างบก.เคนนครินทร์อย่างเงี้ยนะคะของ The Standard หรืออย่างบก.ของ Creative Talk เองนะคะคุณทศพลเนี่ย ก็ใช่เนี่ยชาว Millennial นะคะ โจนี่อยู่เป็น X ตอนปลาย Y แล้วก็ Y ตอนต้น <laughs> เป็น Millennial ตอนต้นนะอยู่ตรงกลางนะคะเป็นแซนด์วิชอยู่ตรงนั้นนั่นเองถ้าเป็นอายุล่ะ อายุนะจริงๆชาว Gen Millennial นะถ้าตีกว้างเลยนะตั้งแต่ปีเกิดมาเลยนะก็คือตั้งแต่อายุ 18-37 ปี18-37 ปีเลยนะคะแต่ถ้าเป็นผู้บริหารชาว Millennial นะผู้บริหารชาว Millennial หมายความว่า มีประสบการณ์มาประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยก็คืออายุจะอยู่แถวๆประมาณ 25-37 ปี 25-37 ปีนะทำงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วถ้าเผื่อเก่งมากนะ25 ปีบางทีก็เป็น manager ละ ถ้าชัดเจนว่าตัวเองรู้ถนัดเรื่องอะไรมาตั้งแต่ตอนเรียนเราก็มุ่งไปทางนั้นมาเนี่ย25บางคนเป็น manager 25บางคนเปิดบริษัทแล้ว พี่เก่งเนี่ยเปิดบริษัทตั้งแต่อายุ25โดยประมาณนะคะสั่งสมประสบการณ์ได้มีโอกาสเป็นผู้บริหารระดับสูงแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็น Young Executive นะคะตอนนี้ Millennials อาจจะเป็น Young Executive กันแล้วลองนึกลองจินตนาการสิคะว่าอีกสัก10ปีข้างหน้านะชาว Millennials เหล่านี้จะขึ้นมาเป็นผู้บริหารชั้นนำเป็น Top Management ในที่สุด ประเทศนี้องค์กรเรา จะถูกขับเคลื่อนไปด้วยความเชื่อของชาว Millennials ณตอนนั้นองค์กรของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไรณวันนั้นประเทศของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไรดังนั้นเป็นเรื่องที่ดีเลยนะที่คุณจะดูแลชาว Millennials เข้าใจชาว Millennials และปล่อยอิสระให้เขาเนี่ยลองดูซิว่า เขาจะจัดการบริหารได้อย่างไรดังนั้นหากคุณเป็นชาว Millennials เองนะหรือตอนนี้คนที่ฟังอยู่เนี่ยองค์กรของคุณมีชาว Millennials อยู่ในระดับที่เป็น Manager เรามาลองทำความเข้าใจแล้วลองหยิบคุณลักษณะที่แข็งแรงของชาว Millennials มาปรับให้เป็นรูปแบบของการเป็น Manager ที่ดีได้อย่างไรนะคะมีอยู่5แนวทางการบริหารด้วยกันนะคะองค์กรต้องเข้าใจอะไรบ้างเมื่อมี Millennial Manager อยู่ในองค์กรนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือความโปร่งใส บริหารอย่างโปร่งใสนะคะ เพราะว่าชาว Millennial จะเชื่อในเหตุและผลนะคะ เข้าใจความต้องการของตัวเอง แต่ก็ยังเคารพกฎกติกาของสังคมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังรักความยุติธรรมอย่างยิ่งยวด ใช้คำนี้เลยนะ อย่างยิ่งยวด ดังนั้นถ้าคุณสื่อสารให้ชาว Millennial Manager นะคะ เข้าใจถึง vision และ goal ของบริษัทได้ดีเนี่ย ในระดับที่เขาสามารถเอาเป้าหมายของชีวิตเขาเนี่ยมาทาบซ้อนไปด้วยกันได้นะคะ Millennial Manager เนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนองค์กรได้อย่างแม่นยำฉับไว เพราะนั่นหมายถึงนะคะว่า เป้าหมายของชีวิตเขาเองเนี่ยกำลังขับเคลื่อนไปใกล้เคียงกับความจริงในอัตราเร่งที่เท่ากันกับอัตราเร่งขององค์กรด้วยนั่นเอง โปร่งใสนะทำให้เขาเคลียร์เขาชอบเหตุเขาชอบผล ดังนั้นถ้าเขามีเหตุผลในการทำงาน เป็นเหตุผลเดียวกันกับที่องค์กรมีอยู่ เขาจะไปได้ไวมากด้วยพลังด้วยความเข้าใจด้วย ความรู้ที่เขามีเป็นความรู้ที่อัปเดตด้วยนะคะ ความโปร่งใสคือ key แรกและ key สำคัญ ต่อมาอย่างที่สองค่ะ เชื่อใจ ทีมนะ ทีมงานเราเนี่ยก็เหมือนอากาศ มองไม่เห็นนะ ผลงานที่เสร็จออกมาเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นหรอกว่ามีใครบ้างที่เป็นส่วนร่วมนะ แต่เขาเนี่ยทีมงานเนี่ยคือทีมที่เพิ่มออกซิเจนอัดฉีดน้ำมันนะให้องค์กรอยู่เสมอเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นองค์กรที่ขาย product เนาะ ขายของที่ผลิตออกมาเป็นชิ้น แต่ product ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดจากคอมพิวเตอร์ 100% มันไม่ได้เกิดจากเครื่องจักร 100% ถูกไหม แต่มันมีคนที่เป็นเบื้องหลังที่เป็นออกซิเจนให้สิ่งต่างๆนั้นเดินอยู่ ตราบใดที่ทีมทำได้ตามเป้าหมายที่วางร่วมกันไว้นะคะ รักษามาตรฐานได้เทียบเท่ามาตรฐานที่องค์กรคาดหวังหรือดีกว่า การทำงานได้สำเร็จตามเวลานะคะ กับการเข้มงวด กับกฎระเบียบมากไปเนี่ย อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย ความพยายามต่างๆ การเป็นออกซิเจนต่างๆของเขาที่ทำอยู่เนี่ย มันไม่มีความหมายในสายตาคุณเลยเหรอ กฎระเบียบมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ เขาชอบเหตุและผลอย่างที่เราเล่าไปเมื่อข้อที่แล้วเนาะ คือถ้าหากกฎระเบียบ เหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผล โดยตรงกับคุณภาพของงานนะ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณเนี่ย ลดความเชื่อใจเขาทำไมอ่ะ ไม่ให้ความสำคัญเขาเหรอ ทำไมต้องใส่ วันจันทร์ทำไมต้องใส่สีเหลือง ทำไมวันอังคารต้องใส่สีชมพู แต่เชื่อไหมว่าถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสีมงคล วันนี้ไปขายงานอาจจะมีแนวโน้มนะ <laughs> อย่างเงี้ยเขาอาจจะโอเคได้เลย งั้นเรามาแบ่งกันเลยดีกว่าพี่ วันนี้ไปขายงานเนี่ยเราจะใส่ให้ครบสีมงคลทั้ง3สีเลยนะคะ มันอาจจะมีแบบนั้นได้เลยนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นความเชื่อใจก็ยังลิงก์นิดนึงนะกับเอกลักษณ์ของตัวเขาก็คือการมีเหตุและผลเนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าคุณเชื่อใจในเหตุและผลของเขาด้วยนะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่ง เขาสามารถที่จะทำอะไรได้มากขึ้น มีพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเขาด้วยเหมือนกันเนี่ยชายเอามากเลยนะคะ นะ สามารถทำอะไรได้สำเร็จถ้ามีความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ อย่างที่3นะคะ เมื่อมี Millennials Manager นะ คุณต้องเริ่มให้อิสระเขา ให้อิสระเขานะ ถ้าเปรียบเทียบ เอ๊ะ ทำไมช่วง <laughs> นี้สองข้อที่แล้วก็เปรียบเทียบเป็นอากาศนะ ข้อนี้ก็อยากเปรียบเทียบอีก นึกถึงเหมือนเวลาไปออกรบอะค่ะ เขาเป็น manager ตอนนี้เขาไม่ใช่ ขุนพลนะ เขาเป็นแม่ทัพแล้วนะ จะให้แม่ทัพเนี่ยไปออกรบนะคะ ก็ต้องให้อำนาจสั่งการได้เต็มที่ด้วย เพราะว่าชาว Millennial นะคะ เชื่อในศักยภาพของแต่ละคน เขาไม่ได้เชื่อศักยภาพของตัวเขาเองด้วยนะ เขาเชื่อศักยภาพในแต่ละคนด้วย คุณให้เขาไปบริหารคน คุณเองก็ต้องให้ authority นะคะ autonomy นะคะ โทษที คุณก็ต้องให้อำนาจในการตัดสินใจของเขาด้วยนะคะ เขาจะรู้สึกท้าทาย ถ้าได้ออกแบบรูปแบบการทำงาน ถ้าได้ออกแบบรูปแบบการตัดสินใจบางอย่างของเขานะคะ ในแบบฉบับของเขาเองเนี่ย ยิ่งคุณให้อำนาจในการตัดสินใจงานที่ตัวเขาเองต้องรับผิดชอบมากเท่าไหร่ เขาจะรู้สึกภูมิใจ และรู้สึกว่างานนั้นทำให้เขาเติบโต มากยิ่งขึ้นเท่านั้นเลยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของทักษะใหม่ที่เขาได้มา เพราะการตัดสินใจนี้ อยากจะลองตัดสินใจ อยากจะลองเรียนรู้นะคะ อยากจะรู้ impact ของสิ่งที่เขาตัดสินใจไป ลองให้อิสระเขาดู ถ้าคุณไม่ให้อิสระเขานะ สิ่งหนึ่งที่โจ้เจอเป็นเอฟเฟกต์ตามมานะ คือเขาจะแอบทำเอง แล้วคุณจะรู้อีกทีก็คือตอนที่มันมีปัญหาไกลมาก คือถ้าดีก็ดีเลย ดีจนคุณจะตกใจ ดีจนแบบใจหายเลยอ่ะ โห นี่ไปทำอะไรมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โห นี่โตเกินตัวนะ แต่พอบทที่จะมีปัญหานะ ปัญหามันจะไปไกลมากแบบที่คุณ โอ้ ตายแล้ว ตกใจเลย ดังนั้นให้อิสระนะคะ คือสิ่งที่คุณควรจะเคลียร์กับเขานะคะ ให้อำนาจการตัดสินใจนะ แล้วเขาก็จะไปแจกต่อด้วย เขาเชื่อในเรื่องนั้น แล้วเขาก็จะถ่ายทอดออกไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่3นะคะ ต่อมาข้อที่4ค่ะ เมื่อมี Millennials Manager นะ คุณลองให้เขาสร้างความเปลี่ยนแปลง แล้วก็สื่อสารด้วยว่าองค์กรของเราเนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้สังคมอยู่ ข้อนี้ก็คือเรื่องของ impactful นะคะ impact สร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ สื่อสารเรื่อยๆเลยนะว่าองค์กรของเราเนี่ยสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้าง Impact อย่างไรให้สังคมบ้างนะคะ ชาว Millennial เนี่ยให้ความสำคัญกับคุณค่าของงานมากกว่าตัวเงิน การชี้ให้ชัดนะว่าบริษัทของเรากำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้สังคม และเขาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นได้อย่างไรเนี่ยจะทำให้เขามุ่งมั่น แล้วก็ใช้พลังสมองนะคะ รวมไปถึงประสบการณ์ที่เขามีเนี่ยจะช่วยให้องค์กรเนี่ยอยู่รอดได้ เพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยู่รอดได้ด้วย เขาก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของเขาเองได้ด้วย เพราะนั่นหมายความว่าเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมดีขึ้นด้วย จำได้ไหมที่โจ้ย้อนกลับไปตะกี้คนรุ่นนี้นะ เกิดทัน 9/11 เกิดทันวิกฤต น้ำมัน เกิดทันหลายๆอย่าง เกิดในช่วงที่คนพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาสภาวะแวดล้อม เป็นสิ่งที่เขาได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ในขณะที่ Gen X อย่างโจ้เนาะ บางทีก็อาจจะรู้สึกว่า โอ้ ทรัพยากรจะหมดโลกเหรอ น้ำมันจะหมดโลกเหรอ อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะ ตอนเด็กๆตอนนั้นใช่ไหม แต่เขาเกิดมากับเรื่องนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้น เอ้ย เรื่องของการอนุรักษ์โลกนะคะ การ แยกขยะ การรีไซเคิล การ reuse ต่างๆ เป็นเรื่องปกติมาก แล้วทำไมไม่ทำอ่ะ ไม่ทำนี่ไม่รับผิดชอบเลยนะ การใช้สิทธิ์ใช้เสียงสนใจเรื่องการเมือง นี่คือเรื่องที่ปกติของเขามาก การที่เราไม่เข้าใจนี่แหละ เป็นเรื่องที่ไม่ปกติอย่างเงี้ยนะคะ การสร้างการเปลี่ยนแปลงคือถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณควรจะย้ำว่า องค์กรต้องมีเขา เพราะเขาคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ องค์กรได้ไปเปลี่ยนแปลงสังคมแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่4นะคะ ต่อมาข้อที่5ค่ะ เมื่อมี Millennials Manager นะคะ คุณต้องถ่ายทอดเรื่องนี้สำคัญมากเลยก็คือไม่ได้มองเขาว่าเป็นแค่เครื่องจักร ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรสังหารนะ ทำให้เป้าหมายสำเร็จ เป้าหมายขององค์กรสำเร็จแล้วก็แยกกันไปไม่ใช่นะคะ ให้ความสำคัญกับพนักงานนะคะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องนอกเวลางาน พนักงานที่ดีนะคะ ก็คือพนักงานที่เป็นสมาชิกครอบครัวที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ จะยิ่งทำให้ทีมของคุณเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงกับสุขภาพของตัวเอง เจ็บออดออดแอดแอดปวดหลังออฟฟิศซินโดรมเนี่ย คุณจำได้ไหม น้องๆที่ออฟฟิศโจ้นะ เขาจะรู้สึกดีใจมากเลย เวลาที่โจ้จำได้นะว่า ใบมอนชอบกินชานม แล้วก็ไม่ชอบกินอาหารแข็งๆนะ มิ้นเนี่ยชอบ หนูเป็นคนรักแป้งค่ะพี่ <laughs> ชอบขนมข้าวต้มอะไรต่างๆ ที่มีส่วนประกอบของแป้งนะคะ มีความสุขที่ได้กินข้าวอย่างเงี้ย จำได้ว่าคุณพ่อทศเนี่ยชอบไปขอเพลงตามคลื่นต่างๆ ชอบเอาอีเมลของทศเนี่ยไปอย่างเงี้ย กันเนี่ยชอบกินหอยแครงลวกอย่างเงี้ย ป่านนะ อินกับเรื่อง เฟมินิสต์อินกับเรื่องสิทธิสตรีอินกับเรื่องต่างๆในสังคมโอ้เขาชอบมากเวลาที่โจ้จำ detail อะไรต่างๆแบบนี้ได้ถึงมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงานใดๆเลยเนาะ เขารู้สึกว่าเราไม่ได้มองเขาว่าเป็นแค่พนักงานที่อยู่ในตำแหน่งนั้น อยู่ดีก็นึกถึงอีกคนนึงจำได้ว่าน้องปุ้ยชอบวงสครับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็จะ คุยอะไรแบบนี้กันเรื่อยๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าจำขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความประทับใจกับเขาแบบนั้นนะเขามองอยู่ว่าเราแคร์เขาจริงไหมทำอะไรแบบนั้นจริงไหมนะคะ เพราะว่า ในเวลาทำงานนะปัญหาหน้างานเนี่ยความท้าทายตรงหน้าเนี่ยมันไม่ควรจะมีเรื่องอะไรมากวนใจเขาอีก ถ้าเขาได้ดูแลเรื่องที่เขาเชื่อครอบครัวของเขาอยู่ดีเราใส่ใจในทุกเรื่องของเขานะคะเขาจะใช้พลังในการทำงานทั้งหมดเนี่ยลงไปกับตรงหน้างาน พลังต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยเหมือนมีพลังแล้วก็ คิดในการที่จะแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนั่นเองนะคะ ถึงตรงนี้นะโปร่งใสเชื่อใจให้อิสระสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะไม่มองว่าเป็นแค่เครื่องจักร5หลักการที่จะทำให้ Millennials Manager นะคะถ่ายทอดบุคลิกตัวตนสไตล์การบริหารแบบฉบับของเขาด้วยนะแล้วก็ผลักดันองค์กรให้เคลื่อนไปด้วยความรู้นะคะเคลื่อนไปด้วยเป้าหมายนะการทำงานที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมเนี่ยจะทำให้องค์กรของเขาตัวของเขาและครอบครัวของเขานะมีความหมายมากยิ่งขึ้นในทุกปีที่เคลื่อนไป คุณลองคิดสิคะ โอ้พลังของคนกลุ่มนี้นะมาได้ถูกเวลาว่าไหม มาในช่วงเวลาที่โลกมีปัญหาเยอะเหลือเกินนะทั้งปัญหาของ สิ่งแวดล้อมนะคะปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บนะ ลองถ้ามันเกิดมาในยุคของ วัยที่ไม่ได้เข้าถึงเทคโนโลยีเยอะขนาดนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้ขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางนี้ก็ได้แหมพูดถึงประเทศมันก็ดูไกลตัวไปนะขับเคลื่อนสังคมขับเคลื่อนองค์กรไปในทิศทางนี้ก็ได้นะคะดังนั้นชาว Millennials Manager นะคะ เป็นพลังที่ดีเสมอเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับ Manager ที่เหนือกว่าเขาด้วยนะเวลาเห็นพลังเห็นแรงของน้องๆมันคอยเตือนเราอยู่เสมอเลยว่าเฮ้ยเราหยุดไม่ได้จริงๆน้องๆที่เขามีแรงมีพลังขนาดนี้เราจะพาเขาไปในทิศทางไหนที่จะทำให้พลังของเขาถูกใช้ไปอย่างดีเราจะพาองค์กรไปในทิศทางไหนนะเพื่อที่จะทำให้ชาว Millennial ที่ตั้งใจรอฟังผลงานตั้งใจรอที่จะ ดูว่าเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับเขาได้เนี่ยเขาเป็นพลังชั้นดีเป็นแรงผลักดันชั้นดีให้พี่ๆใน generation ที่สูงกว่าเนี่ยพยายามทำทุกวันให้ดียิ่งขึ้นเป็น better version นะคะให้กับน้องๆได้ ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็เดินตามนั่นเองนะคะ เอาล่ะเนื้อหาวันนี้ตั้งใจเตรียมมากเลยนะคะเพราะแอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยนะคะที่จะต้องดูแลน้องๆ Gen Millennials ในองค์กรที่ขึ้นมาเป็นระดับ Manager เยอะเหมือนกันนะคะหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จาก episode นี้เช่นกันนะคะถ้าชอบใจนะ กดติดตามกันนะคะแชร์ออกไปได้จะดีใจมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้คนผลิตเนื้อหาเป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ถ้ามี feedback อะไรติดต่อกันมาได้นะคะในทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียของโจ้เองฉวีวรรณนะคะหรือว่าของ Creative Talk ก็ได้เช่นกันโจ้มีจัด Clubhouse ตอนเช้าทุกวันจันทร์พุธศุกร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk นะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีค่ะ